โอเคมาเรามาแก้มือจากคลิปที่แล้วดีกว่าที่เราได้แต่เกลือเกลือเกลือ มาเรามาเปิดแพ็คนี้เลยดีกว่ามาสามวิหนึ่งสองสามเราใช้ step สามวิก่อน สามแล้วก็อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม แล้วก็หนึ่งสองสาม สุดท้ายหนึ่งสองสามปล่อย เดี๋ยวรอบนี้อ่ารอจังหวะก่อน ไฟมาหนึ่งมา ไฟสอง ลง กด ประเทศอะไรบราซิล แอล ดับเบิลยู เฮ้ยตำนาน ใครวะ ริวันโด เฮ้ยเท่าไหร่ริวันโดเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยสี่พันล้านโอ้โห ไอ้เหี้ยเยอะจัด ริวันโดสี่พันล้านไอ้ที่มาไงวะไอ้สัส โอ้โห เยอะสุดที่เคยเปิดได้แล้วเนี่ยสี่พันล้าน ประเด็นคือได้แล้วมันขายได้หรือเปล่าเนี่ยแหละ เอ้ย ก็ถือว่าไม่เกลือแก้มือจากคลิปที่แล้วได้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน Goodbye さよなら See you again tomorrow.